สวัสดีครับ อยู่กับแท็กเด้อ 84 ตัว Channel เด้อ วันนี้นะครับได้ไปตกปลาอยู่น้ำของเนาะ ไปตกปลาอยู่น้ำโขง คนลาว คนอีสาน คนลาวเนาะ เขาจะเอิ้นน้ำของเนาะ นี่ครับ ก็ไปตกปลาได้นะครับเนี่ย ห้าหกตัวเนาะ มาทำปลาเผากิน ปิ้งปลาเนาะ นี่มาปลาเผา เอาเกลืออบ เอาเกลืออบแล้วก็เผา อันนี้เป็นลูกนกเป็ดเนาะครับ ลูกนกเป็ดก็ได้ประมาณ เขาเห็นพี่เขาจับได้เนาะ 10 ตัวนี่แหละ พี่เขาขอไว้สามตัว ก็เลยได้แค่เจ็ดตัว ขอซื้อเขามา ว่าจะมาเลี้ยงให้มันโต พอมันหากินได้เราก็จะปล่อยมันนะเนาะ ครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ ปลานะครับ ปลาก็ตัวหนึ่งก็ประมาณโลเนาะ โลครึ่งกับ 2 โล อันนี้ก็ไปด้วยนะครับ น้องหมาเรา หอบแฮกๆ เลยนะครับ ท่าทางจะวิ่งเหนื่อย นอนหอบดิ ไปตกปลาด้วยกันนะครับ ได้มาประมาณสี่ห้าตัวนะครับ ตัวก็ประมาณโลครึ่งกับ 2 โลเนาะ ปลานิลเราก็จะมาทำปลาเผากินสักสองสามตัว ลองดูนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ FC นะครับ FC ต่างประเทศนะครับ อเมริกานะครับ เกาหลี ไต้หวันนะครับ จีนนะครับ คนพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับ ที่ไปทำงานต่างประเทศเนาะ แล้วก็ FC คนต่างชาติ มีพม่าด้วยนะครับ มีลาวสูง มีกัมพูชาเนาะ แล้วก็คนลาวเนาะ อีสานบ้านเฮาเนาะ คนลาวเนาะ เวียงจันทน์เนาะ คนลาว คนบ้านพี่น้องกันเนาะ ครับ ปลาเผาเรา กับผักเสี้ยน ผักส้มเนาะ ลองกินเนี่ย เฮ็ดน้ำจิ้มมากินกับปลาเผา ลองดูนะครับ ผู้ใดอยู่แถวเวียงจันทน์ก็แวะมาหา มาเยี่ยมมายามกันได้เนาะ ไปมากินมาเล่นมาหามาเที่ยวเนาะ อยู่เวียงจันทน์ ติดต่อสอบถามกันได้ มาเล่นมาหาได้ โทรมาล่วงหน้าก่อนก็ได้เนาะ ผู้ใดแท็กทักหากันเนาะ ส่วนตัวก็ได้เนาะ ไลน์เฮาเนาะ ไลน์เฮาก็มีเนาะ ติดต่อเฮาทางไอ้ไลน์เฮาก็ได้ง่ายสะดวก เพราะว่าส่วนมากเฮาสิเล่นไลน์กับ Facebook เนาะ ไลน์เฮาก็ T เนาะ TAG เนาะ ขีดกลาง แล้วก็ 8 สี่ตัวเนาะ TAG ขีดกลางเนาะ บ่แม่นอันเดอร์สกอร์เด้อ ขีดกลาง 8 สี่ตัวเนาะ ประมาณนี้ ผู้ใดทักหาได้เนาะ ทักมาส่วนตัวก็ได้เนาะ ทางไลน์เฮาง่ายสะดวกติดต่อง่าย เพราะว่าส่วนมากเฮาเล่นไลน์เนาะ นี่เนาะ ลูกนกเป็ด เดี๋ยวเลี้ยงให้มันโตสักนิดเนาะ พอมันหากินเองได้เราค่อยปล่อยมัน ให้มันไปหากินตามธรรมชาติของมัน โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากสำหรับคนที่กดติดตามเนาะ คนที่ยังไม่ได้กดติดตามเนาะ เข้ามาดูเนาะ ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อ กด Subscribe เนาะ กดกระดิ่งเนาะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ลงคลิปให้ลงใหม่ดูให้ดูเรื่อยๆ นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าคลิปมีเยอะนะครับ ผมก็พยายามลงให้เรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าแบบบางทีผมทำงานอะเนาะ บางทีไม่ได้มีเวลาก็แบบก็ไม่ได้ลงอะเนาะ แต่พยายามจะลง บางทีว่างๆ เนาะ บางทีวันว่างๆ ผมก็จะลงหลายๆ คลิปเลยแหละ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะครับ บางทีแบบเห็นเพื่อนๆ หรือเห็นใครถามมา เอ้ย ไม่ลงคลิปอะไรอย่างเงี้ย แบบ <laughs> ผมคลิปอะมีนะครับ แต่ว่าแบบบางทีไม่ว่างเนาะ ก็เลยไม่ได้ลงเนาะ แต่ผมพยายามลงเรื่อยๆ นะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยคนที่มาเนาะ เข้ามาดูใหม่ๆ เนาะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเนาะ บางทีผมก็เนาะ ทำงานบางทีก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ แต่พยายามจะทำคลิปให้พี่น้องดูเนาะ FC ไม่ต้องกลัวครับ คลิปมีนะครับ ถ่ายเรื่อยๆ ไปทำงานไปอะไรเงี้ย แบบไปตรงนั้นตรงนี้ ไปกินข้าวตรงนั้นตรงนี้ก็ถ่ายให้ดูเรื่อยๆ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ